สวัสดีผู้ปกครองและเด็กที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูแพรวในหน่วยการเรียนรู้โลกสวยด้วยมือเรา หน่วยการเรียนรู้ย่อยรู้จักพิษขยะค่ะสำหรับนะคะ อาทิตย์นี้ที่เราจะเรียนรู้จักพิษขยะก่อนอื่น เรามาทบทวนประเภทของขยะกันก่อนเลยค่ะ
ถังขยะแบ่งออกเป็นสี่สี สี่ประเภท หนึ่ง ถังขยะสีเขียว จะใช้ทิ้งขยะเปียกหรือที่ย่อยสลายได้ เป็นขยะที่มาจากธรรมชาติ เช่น เศษอาหาร ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ สอง ถังสีเหลือง หรือขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อที่จะถูกนำไปทำรีไซเคิล สาม ถังขยะสีน้ำเงิน จะใช้ทิ้งขยะทั่วไป ขยะนำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้ เช่น โฟม ฟอยล์ ถุงพลาสติก ถังสีแดง จะใช้ทิ้งขยะที่มีพิษที่เป็นอันตรายต่อเราและสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง
เป็นไงบ้างคะ เราทบทวนเกี่ยวกับประเภทของขยะกันไปแล้ว วันนี้ครูแพรมีกิจกรรมมาให้เรียนได้เรียนรู้ทั้งหมด สอง กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่ง เกี่ยวกับมารู้จักขยะอันตรายกันเถอะ เราจะพบกับคุณครูก้อยกันค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ สอง รู้จักพิษขยะอันตราย เราจะมาเรียนรู้กิจกรรมนี้กับครูสำรวยกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้มาพบกับครูก้อยในกิจกรรมมารู้จักขยะอันตรายกันเถอะก่อนอื่นเราไปรู้จัก ขยะอันตรายว่ามีอะไรกันบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะ
เรามาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ รูปแรกนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เด็กๆก็นำรูปภาพมา ติดไว้ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ชิ้นที่สองสเปรย์ฆ่าแมลงนะคะ สามก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ เด็กๆก็นำมาติดได้เลย สี่นะคะ แกลลอนน้ำมันนะคะ เด็กๆก็ วางลงไปเลย ต่อไปนะคะหลอดไฟนะคะ ก็ วางไปติดที่ช่องที่กำหนดให้นะคะ และถ่านไฟฉายนะคะ ชิ้นที่หกนะคะ สุดท้ายก็คือกระป๋องสเปรย์นะคะ เป็นขยะอันตรายซึ่งทั้งหมด เจ็ดชนิดนี้นักเรียนจะต้องนำไปทิ้งในขยะถังสีแดงนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสำรวยนะคะ จะมาแนะนำพิษเกี่ยวกับขยะอันตรายนะคะ เมื่อร่างกายของเราได้สัมผัสหรือได้รับพิษขยะอันตรายจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันนะคะ อันแรกนะคะ ระคายเคืองตานะคะ จะมีอาการระคายเคืองคันนะนะคะ ต่อไปถ้าได้รับมากขึ้นเกี่ยวกับผิวหนังนะคะ ก็จะมี ผดผื่นคันเกิดขึ้นนะคะ อ่าถ้าได้รับมากมายเกิดขึ้นอีกนะคะ ถ้าได้รับเยอะขึ้นอีกก็จะ ทำให้หน้ามืดวิงเวียนนะคะ เวียนศีรษะ อ่าแต่ถ้าเข้าสู่ร่างกายแล้วได้รับไปเป็นเวลานานนะคะ ก็จะทำให้เกิดการร่างกายเจ็บป่วยก็จะเป็นถึงขั้นเป็นมะเร็งได้นะคะ อ่านะคะ จากนั้นนะคะก็จะถ้าได้รับเยอะๆนะคะ นานๆสะสมไปนานๆหลายปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นอัมพาตได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะเสียชีวิตค่ะ อ่านะคะ นักเรียนก็ได้รู้เกี่ยวกับพิษของขยะอันตรายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะในการที่จะ ไปสัมผัสขยะนะคะ ถ้าประเภท ขยะอันตรายนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ หรือว่าเวลาจับนะคะก็ต้องใส่ถุงมือแล้วก็ เวลาเอาไปทิ้งแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยค่ะวันนี้ก็มาเสนอกิจกรรมแค่นี้นะคะไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ